สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ ถ่ายทำวันที่ 10 เดือนกุมภานะครับ พาพี่น้องมาเบิงอาชีพขายผลไม้ริมทางนะครับ ใกล้เข้ามาแล้วนะครับใกล้ตรุษจีนเข้ามาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วขาดส้มจีนไม่ได้นะครับ ตรุษจีนวันที่ 12 นะครับ มื้อนี้วันที่ 10 นะครับที่ 10 กุมภาพันธ์ ปี 64 นะครับ เข้าได้2อย่างครับมื้อนี้นะครับเป็น พุทรานมสดนะครับ แล้วก็ส้มจีนเป็นลูกเล็กนะครับแต่ว่าจะบอกว่า ยี่ห้อนี้นะครับ สุดยอดอีหลี นี่ครับเป็นเล็กน้อย แล้วก็ฉลากสีเขียวนี่นะครับ ถึงจะใส่น้อยนะครับแต่ว่ามันหวานมากนะครับหวานแล้วก็บ่เป็น เนื้อกระดันนะครับผม ก็คือเป็นเนื้อปกติที่กินได้นะครับเดี๋ยวจะลองแกะให้เบิ่งนะครับ นะ นี่นะครับพี่น้อง แกะออกมาเป็นเนื้อเลย เห็นบ่ครับเปลือกร่อนดีนะครับ หมากจิ้วๆน้อยๆนี่ครับ แต่ว่าหวานสุดๆนะครับนี่ อ่ะชิมเลย ยำยำยำเป็นยังไง หวาน
หวาน
นี่นะครับผม ของสดใหม่มากนะครับ แนะนำเลยนะครับพี่น้องที่ เขาออกกับตลาดเมืองทองที่อุดรนะครับ อย่าลืมนะครับยางหาฉลากเขียวนะครับ ส่วนร้านนี่ผม แม้กระทั่งผมเองกับเปลี่ยนหลายร้านนะครับ เพราะฉะนั้นกับพี่น้องกับย่างเบิ่งก่อนนะครับว่าร้านใดเป็นจะเอานะครับ บ่จำเป็นต้องเอาร้านเดียวนะครับร้านใดใหม่ร้านใดเพิ่งลงจากรถหกล้อนะครับก็ให้เอาร้านนั่นนะครับผม ช่วงเวลาที่ เหมาะสมที่จะไปเลือกของกับช่วงตี 3ตี 4นะครับ ไปเร็วหลายกับบ่ดีนะครับพี่น้องจะบอกเทคนิคนะครับไปเร็วหลายกับบ่ดี นะครับไปซ่าหลายกับของแพงนะครับ ตี 3ตี 4พอดีนะครับ ส่วนพี่น้องจะออกจากบ้านจักโมงก็คุ้มเวลาดีๆนะครับ นี่ครับอุปกรณ์ก็ สำหรับพี่น้องที่เขามาเบิ่งคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ แทบจะบ่มีอย่างเลยนะครับการขายผลไม้ริมทางนี่นะครับง่ายง่ายกว่าขายตลาดนัดอีกนะครับ จอดขายริมทางแต่ว่ายอดขายบ่ธรรมดานะครับ จะบอกไว้ก่อนนะครับ เห็นว่าเฮาขายริมทางจะบอกว่ายอดขายบ่ดีท่อตลาดนัดบ่แม่นนะครับ เฉลี่ยแล้วนะครับต่อมือนะครับ ประมาณ 5,000 กว่าบาทก็ได้นะครับ 3,000 กว่าบาท 5,000 กว่าบาทนะครับ นี่นะครับส่วนกำไรก็ถูกมือละ700 800นะครับ แต่ละพื้นที่ก็บ่คือกันนะครับผมเชื่อว่าพื้นที่อื่นจะขายดีกว่าผมไปอีกนะครับเพราะว่า ตรงที่ผมอยู่นี่ บ่ได้มีร้านผมร้านเดียวนะครับมีร้านที่ขายส้ม คือกันนี่อยู่3ร้านนะครับ ซึ่งก็เป็นแค่อำเภอน้อยๆนะครับแต่ว่ามีร้านค้าหลายร้านนะครับแล้วก็ร้านผลไม้ในตลาดอีกนะครับ แต่ว่าช่วงนี้นะครับผลไม้ที่อยู่ในตลาด เขาเจ้าจะขายราคาค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่าเขาจะขายเป็นชุด สำหรับไหว้นะครับตรุษจีนนะครับ เฮาก็ถือโอกาสนี้นะครับที่จะขายมื้อนี้ก็ลง ส้มจีนนะครับ ส้มจีนเฮาลง30ลังนะครับ พุทรานมสดนี่ เป็นพุทรานมสดที่เหลือมานะครับเพราะว่ามื้อวานนี่ฝนตกนะครับ วันที่9กุมภาพันธ์นะฝนตกเฮาขายบ่ดีนะครับกลับบ้าน คือมาตั้งร้านแค่ ชั่วโมงนิดๆนะครับฝนเทลงมาแห้งเขาก็กลับบ้านนะครับ สำหรับพี่น้องที่ติดตามทุกๆคลิปของเฮามานะครับก็จะเห็นนะครับว่า ช่วงนี้นะครับทางทีมงานพรมแดงเฮายังวนๆเวียนๆอยู่กับส้มจีนอยู่นะครับผมส่วนผลไม้ในอนาคตนะครับ จะเป็นทุเรียนหรือจะเป็นเงาะหรือจะเป็นมังคุดนะครับให้พี่น้องติดตามนะครับ แต่ว่าก็มีพี่น้องสอบถามเข้ามาอยู่นะครับว่าเป็นหยังคือบ่เล่นแตงโมนะครับแตงโมนี่ มันเป็นสินค้า ที่จะขายบ่เบิดภายใน2 มื้อนะครับ มันต้องแบกทุนเอาไว้นะครับกับหมากแตงโมเฮาหั่นละนะครับ สู่เฮาขาย ผลไม้ในกระแสบ่ได้นะครับ ส้มจีนนะครับตรุษจีนยังไงก็ต้องส้มจีน นะครับผมก็ขายหลากเงามาประมาณ 3-4 เดือนแล้วนะครับ ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จนะครับ เอามา50กับเบิด2 มือนะครับเอามา40กับเบิด2 มือเอามา30กับเบิด2 มือคือเก่านะครับแต่ว่าเฮากะ สังเกตนะครับจุดที่เฮาอยู่ว่า วันหยังขายได้หน่อยได้หลายนะครับเพราะว่าจันทร์อังคารพุธเสาร์อาทิตย์ นะครับมันก็จะมีความแตกต่างกันอยู่ให้เฮาสังเกตเอานะครับ จังมือนี้วันหยังวันพุธ มือนี้วันพุธนะครับผม บ่ซีเรียสวันพุธนี่เพราะว่า วันพุธเฮาจะขายได้แต่ว่าวันพฤหัสนะครับมันเป็นตลาดคลองถมของอำเภอบ้านแพงนี่นะครับหม่องที่ผมขายนี่ นะครับผมจะขาย2มื้อแม่นบ่ครับเพราะวันที่2มันโดนตลาดนัดของอำเภอนะครับตลาดนัดประจำสัปดาห์ เพราะฉะนั้นเวลาเอาของเขาก็ต้อง อย่าเอาหลายนะครับเพราะว่ามื้อที่2เป็นมื้อเคลียร์ของนี่ มันจนกับตลาดนัดนะครับเขาก็ต้องเบิ่ง สถานการณ์พร้อมนะครับมีพี่น้องสอบถามเขามาว่าลงของหน่อยของหลาย เขาต้องลองขายจักอาทิตย์หนึ่ง นะครับ แล้วก็ต้องมาสังเกตอีกว่ามันเป็นต้นเดือนหรือปลายเดือนอีกนะครับ ปลายเดือนขายบ่ดีจังสี่เขาก็ เอาของเผาๆลงเนี่ยจักหน่อยนะครับถ้าต้นเดือนขายดีเขาก็จัดเต็มจังสี่นะครับ แต่ผมจะอยากให้พี่น้องแล่นของทุกสองมือบ่ว่าสิอยู่ใกล้อยู่ไกล เฮ็ดให้เฮาไปเจอกับ ของที่ตลาดเมืองทองอุดรเนี่ยไปเจอของถูกๆของใหม่ๆนะครับ มีโอกาสที่จะไปเจอของถูกๆของใหม่ๆอยู่ตลอด นะครับแล้วอีกอย่างของเฮามันสิได้สดใหม่พร้อมนะครับบ่เสียบ่เน่า เพราะเฮาวิ่งดูเอาดูนะครับ แต่ถ้าแล่นทุกมื้อมันก็สิร่างกายบ่ได้พักผ่อนนะครับ แล่นมื้อเว้นมื้อพอดีนะครับ3มื้อก็บ่แนะนำนะครับ เพราะว่าบ่ค่อยมีผลไม้ที่อยู่ได้โดนนะครับ แม่นอยู่โดนนี่ก็คุณภาพบ่สู้กับพวกที่เขาแล่นดูๆนะครับ ก็คลิปนี้ผมมีอย่างหลายนะครับขอจบคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับพ้อกันในคลิปต่อไปนะครับผม ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ